เขาชินกับมะนาวสดนะคะ ไม่ชินกับมะนาวขวด หนูไม่ได้ว่าร้านอื่นใช้มะนาวขวดนะคะ แต่เขาชินกับของแท้ค่ะ เขาไม่ชินกับของปลอมนะคะ อาหารของร้านเราไม่เคยจกตานะคะ สินค้าของเราอาจจะว่าดีเลิศไหม แต่เรามั่นใจว่าสินค้าของเราเลิศอยู่นะคะ เราขายมาระยะเวลาเกือบหกถึงเจ็ด ห้าตั้งแต่ปีห้าแปดจริงๆอ่ะนับปีห้าเก้านะคะ เราขายมาตั้งแต่ยอดขายสามร้อยห้าสิบบาท เราขายของเรามาเรื่อยๆ อยู่ในเลเวลของเรา ฉะนั้นแล้วคุณเป็นอะไรมาแขวะเรา คุณเป็นอะไรคุณมากัดเรานะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณเสมอมานะคะนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ คุณป่วยไปหาหมอค่ะ คุณหิวแสงนะคะ ไปยืนกลางทะเลเลยค่ะ ไม่ได้สนใจนะคะ เราไม่ได้ให้เครดิตกับคุณอยู่แล้วนะคะ เรามีความรู้เรามีการศึกษาพอนะคะ อย่ามานะคะ บอกก่อนเลยนะคะ วันนี้ใน TikTok เหมือนกันตามมิ้นในในเพจเหมือนกันนะคะ จริงๆ เราไม่ได้สนใจหรอก แต่ทุกคนคุณหนูก็คิดว่า เราสามารถที่จะวิจารณ์คนอื่นได้ ฉะนั้นแล้วคุณอย่าเอาวิจารณ์ขนาดนั้นนะคะ บางคนที่คือคุณน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแบบอร่อยอยู่ร้านเดียวนะคะ หนูบอกก่อนเลยนะคะนะคะ จริงๆแล้วอ่ะนะคะ อย่าให้มันเยอะจนเกินไปนะ บอกไว้ก่อนนะคะ เห็นเงียบๆไม่พูด ฉันดูอยู่นะคะ ฉันบอกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยน่ะ เราไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้านะคะ รับคำขอโทษเป็นเงินอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือแบบทำไมเราเป็นกะเทยด้วยกันน่ะ อย่าเหยียบกันสิ อย่าท้าถมกันสินะคะ คือเราต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรอ คือทุกคนแบบต้องทำมาหาแดกอะค่ะ ชีวิตคงไม่ได้แบบมานั่งขนาดนี้ ใช่ คุณบอกว่าคุณวิจารณ์ คุณวิจารณ์ได้ค่ะ ไม่ผิดนะคะ แต่เอาคนเล่าไปหนุนงุ้นอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอะคือแบบ ไม่มีไม่ไม่ไม่ถูกต้อง ร้านเราเราไม่ได้บอกว่าร้านเราอร่อยที่สุด แต่เราพยายามเต็มที่ในการที่เราจะเอ่อทำอาหารให้ได้สินค้าของคุณเราออกมาที่ดีที่สุดนะคะ ร้านของเรามะนาวอย่างนั้นมะนาวอย่างนี้ ขอโทษนะคะ ของแท้ค่ะ ไม่ใช่ของปลอม มะนาวสอบละสามพันก็ลงทุนซื้อค่ะ ไม่ได้ใช้มะนาวขวดเลยค่ะ